สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับ Anime Fighter นะครับซึ่งวันนี้มันอัปเดตใหม่มาใช่ไหมครับนั่นก็คือเทศกาลฮาโลวีนนะครับผมตอนนี้ผมมีเหรียญฟักทองประมาณ 109,000 เหรียญนะครับเราจะลองไปสุ่มกันมันก็จะได้ประมาณทั้งหมด100 ตัวนะครับเรามาลองดูกันนะครับว่าเราจะได้ตัวแร่ๆโหดๆมั่งไหม มาครับตอนนี้เราก็วิ่งไปตรงที่สุ่มกันเลยนะครับแต่ก่อนจะไปสุ่มดูหน้าผมดิ <laughs> แม่งโคตรกวนตีนเลยอะแบบยิ้มเหมือนแบบมีเลสไนอะไรบางอย่างเลยอะนี่นะครับตรงนี้ก็คือที่สุ่มนะ มันก็จะมีแบบ6 ตัวนะครับมี Common Common แล้วก็มี Rare Epic Legendary แล้วก็ Mythical นะครับแต่ละตัวนะครับมีเปอร์เซ็นต์การสุ่มแตกต่างกันมากเลยไอแบบ Common ก็ 43% ส่วน Rare 10% Epic 1.9% Legendary 0.27% ส่วน Mythical นะครับ 0.011% ซึ่งมีโอกาสได้น้อยมากเลยนะครับผมตอนนี้ผมสุ่ม ได้มาประมาณทั้งหมด3ตัวแล้วนะครับก็จะมีไอ้ตัวนี้1ตัวแล้วก็ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่นะครับตัวอื่นผมก็สุ่มมาได้แล้วนะแต่ผมเอาไปฟอสหมดแล้วนะครับใช่ฟอสป่าวะเดี๋ยวไปอ่านก่อน ไม่รู้ว่าอ่านไม่ออกอะ FUSE อะผมเอาไปไอ้นี่หมดแล้ว มาครับเราลองมาสุ่มกันเลย สุ่มนะครับก็จะเป็นแบบครั้งละ1,000นะครับผมส่วนถ้าใครอยากสุ่มแบบ Scary Star นะครับแบบอาจจะเป็นตัวโหดแหล่ๆก็เสียประมาณ199 Robux นะครับผม มาเรามาสุ่มกันเลยแบบกดตัว Q ยาวๆไปเลย ปึ๊บ ตอนนี้กระเป๋าเราเต็มแล้วนะครับเราไปดูกันดีกว่าครับว่าเราได้ตัวอะไรมาบ้างนะครับดูดิว่าจะมีตัวแล้วๆไหมแม่งสุ่มไปตั้ง60กว่าตัว ส่วนใหญ่ก็จะได้แบบไอตัวแฟรงเกนสไตน์นะครับผมเราก็จะได้ไอเนี่ยไอพวกตัว common น่ะ
Nope.
ส่วนตัว rare ได้ประมาณ1 2 3 4ตัว rare ได้ประมาณ3ตัวนะครับ4ตัวครับ ส่วน epic ได้มา1ตัว2ตัวโอ้โหเราก็ได้ของดีเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยแต่ส่วนใหญ่อะเราจะได้แบบ common น่ะ เราจะไม่ขายนะครับไอ้พวกตัว
Quad.
common น่ะเราจะไปอัพตรงนี้กันนะครับผมเพื่อจะให้ ไอ้คนที่เดินตามเรามีค่าพลังเยอะมากขึ้นนะฟึบเราก็เลือกไปเลยครับผม เฮ้ยมันช่างสะใจซะจริง ได้เยอะขนาดนี้อัพไปสิรออะไรแล้ว แต่แม่งไม่ได้ของแรเลยอะ เฮ้ยกดเพชรมาครับผมตอนนี้เราก็อัพให้หมดไปเลยนะกระเป๋าเราจะได้ไม่เต็มฟูสนะครับผมอ่านถูกเปล่าก็ไม่รู้ขออภัยด้วยนะครับ กดอัพไป ชึบ ตัวเราเหลือน้อยแล้วนะเนี่ย ตอนนี้เราเหลือประมาณ 41,200 นะครับเราลองไปสุ่มกันอีก กดตัว Q เฮ้ยท่านผู้ชมเห็นไอ้ตรงนี้ปะไอ้สี่เหลี่ยมๆข้างบนเนี่ย ผมก็เพิ่งจะเห็นเหมือนกันเราต้องเปิดให้ครบ 1,000 เอ้ยเราต้องเปิดให้ครบ 6,000 ตัวนะครับเราถึงจะได้ตัวแรที่สุดก็คือไอ้ Mythical Pity นะครับผม แล้วกูจะไปหามาจากไหน 6,000 ตัวให้มึงเนี่ย
What? What the fuck?
มาครับทุกคนเรามาดูกันดีกว่าครับอีก 40,000 กว่าเหรียญฮาโลวีนของเราได้อะไรมาบ้างนะครับ เราได้มาทั้งหมด 41 ตัวนะครับเข้าไปดูกันเลย ตัว legend กูมีไหม ไม่มีเลยแม่งมีแต่ตัว common อันนี้ใช่ตัว legend ป่าวะไม่รู้ครับ ตัว epic เราได้มา2ตัวนะครับส่วนไอตัวนี้เราได้มา3ตัวนะครับ แม่งเราไอ้ mythical ของเรามันไม่ได้เลยอะแม่งไม่คุ้มเลย100,000กูอะเอาคืนมาเลยเหรียญฮาโลวีนกูอะ แม่งเอ้ยไม่เป็นไรครับถึงเราจะไม่คุ้มเราก็เอาไปอัพได้นะครับ ผมว่าผมจะเอามาอัพไอ้ตัวนี้นะครับ ไอ้ตัวไม้นะครับอ่านผิดก็ขออภัยด้วยก็แล้วกันหัวร้อนแล้วแม่เอ้ย มากูจะอัพให้หมดเลย ไอ้ตัว common หัวโปกนะ มานะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe Like Share ให้ผมด้วยนะครับถ้าผมให้ข้อมูลอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยนะครับไปละ bye bye จุ๊บๆแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม